สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้นะฮะเราจะยังอยู่ในช่วงของ GUNPLA Tips นะฮะและ GUNPLA Tips วันนี้นะครับเราจะพูดถึงการซ่อมกันพลานะครับ ซ่อมคราวนี้ที่เราจะพูดถึงกันก็คือในเรื่องของถ้ามันหักนะครับเราจะซ่อมยังไงนะครับหนึ่งในวิธีนะครับที่หลายๆคนใช้นะครับก็คือการเเจาะนะครับเจาะรูนะฮะแล้วก็ฝังแกนเหล็กลงไปนะครับซึ่งเหล็กนะครับก็อาจจะเป็นทั้งลวดนะครับแล้วก็เป็นคลิปหนีบกระดาษนะครับซึ่งผมมีคลิปหนีบกระดาษอยู่พอดีนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้เพิ่มเติมก็คือสว่านนะครับเป็นสว่านมือนะครับ มันจะเป็นขนาดเดียวกับที่ใช้กับของคลิปหนีบกระดาษได้ครับก็คือรูเนี่ยความกว้างมันพอดีก็คืออยู่ที่ประมาณน่าจะ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง มิลนะฮะ แล้วก็อันนี้เพื่อความแน่นหนานะครับเราก็ใช้ตัวกาวตาช้างนะครับผม แล้วก็ต้องใช้คีมตัดลวดนะฮะหรือคีมตัดเหล็กนะครับแต่บังเอิญว่าไม่มีนะฮะก็จะใช้คีมตัดโมเดลของเราเนี่ยแหละแต่อันนี้เป็นคีมแรกของผมที่ผมใช้มานานมากแล้วนะครับใช้มา เออน่าจะเกิน เจ็ดแปด ปีแล้วแหละนะครับก็ยังคมอยู่นะฮะและอันเนี้ยตัดลวดได้เลยนะครับโดยที่ ไม่ตัวตัวใบมันไม่หักนะครับแล้วก็ตัวทดลองนะฮะตัวทดลองอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมต่อในตัวไลฟ์สดนะครับก็จะเป็นเอ่อ ของของฟรีอ่ะนะฮะ <laughs> ก็เลยแบบ ไม่ไม่น่าเสียดายเท่าไหร่ที่จะเอามาเป็น ตัวทดลองนะครับอันนี้นะครับ ก็ จะ ใช้นะครับในส่วนของตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ทิ้งนะครับก็คือ สมมุติว่าเอ่อเดือยขามันหัก ครับเดี๋ยวเราจะทำให้เดือยขามันหักแล้วเดี๋ยวเราก็จะซ่อมเดือยขาเอานะฮะ คือเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเรา ตัดเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ เราก็จะตัดแกนตรงนี้ เนี่ย สมมติว่าเราเล่นแล้วมันแบบ หักออกมาอย่างนี้เลยนะ นะเป็นแบบติดอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะซ่อมยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับเราก็ใช้ตัวดอกสว่านนะครับอันนี้มันจะเป็นขนาดที่ เท่ากันกับตัวคลิปนะฮะคลิปหนีบกระดาษก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิลนะฮะ ตรงนี้เราจะต้องเจาะนะครับ ทั้งชิ้นที่เป็นแกนตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ ชิ้นที่ติดกับขานะครับ ก็ สว่านมือนี่ควรจะมีติด ติดกันไว้นะฮะทุกคนนะฮะน่าจะควรจะมีนะฮะ ก็เป็นได้ทั้งงานซ่อมแล้วก็งานสร้างนะครับสำหรับสว่านมือ ในการเจาะก็ เล็งให้มันอยู่ตรงกลางนะครับให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะฮะ สำหรับความลึกความอะไรนี่เดี๋ยวเรามาใช้ความลึกของตัวดอกสว่านนะในการวัดที่จะต้องมาตัดตัวลวดนะครับอีกทีหนึ่งนะ เมื่อเราเจาะเรียบร้อยนะครับลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าอยากให้มันเนียบมากกว่าเดิมนะครับก็ควรใช้ตะไบขัดให้มันเรียบร้อยนะครับเพื่อที่ว่าร่องเนี่ยมันจะได้ติดสนิทแนบเนียนมากกว่าเดิมเพราะเดี๋ยวเราจะต้องใช้กาวตาช้างนะครับในการปิดรูปิดท้ายอีกทีหนึ่งนะฮะ สำหรับแกนอีกฝั่งนะครับ เราก็เจาะเหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีรูอยู่นะครับก็พยายามเจาะอย่าให้เกินรูนะฮะตรงนี้นะครับ แต่จริงๆมันก็เกินได้นะแต่ว่าควรจะไม่เกินดีกว่านะครับเพื่อที่ว่าลวดของเราเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไปขัดอะไรกับตรงนี้นะครับ ต่อมานะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ตะไบนะครับก็คือเก็บรอยตรงนี้ให้มันเรียบหน่อยนะครับเพื่อที่ว่าทั้งสองชิ้นเนี่ย มันจะได้ประกบเข้าหากันได้อย่างง่ายหน่อย นะครับ ต่อมาคือการตัดลวดนะฮะอันนี้เราตัดลวดมาก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็คือคลิปหนีบกระดาษนั่นแหละ นะฮะ ก็ ตัดมาให้มันเกินมาหน่อยนึงก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปวัดระยะจริงๆอ่ะมันจะใช้ได้ประมาณเท่านี้แหละมั้งถ้าเราจะใช้นะฮะ หรือเท่านี้ก่อนก็ได้เพื่อที่ว่า เอ่อ เหลือนะฮะดีกว่าขาดนะครับอ่ะเห็นไหมคมนะ ใช้มาหลายปีแล้ว อันนี้มันยังใช้ได้ตรงนี้อยู่ อันนี้เราเอามาวัดระยะก่อนนะครับนี่ เข้าได้พอดีนะครับ เมื่อเราลองวัดดูนะครับว่าเออมันเข้าร่องได้แล้วนะครับแล้วก็ เนี่ย มันจะเยอะไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็ ตัดออกซะหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มติดกาวกัน เมื่อเราวัดระยะใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็มาติดกาวกันนะฮะ ควรจะหาตัวหนีบนะครับเพื่อที่จะว่า เอ่อกาวมันจะได้ไม่เลอะมือเรา แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งที่ ที่น่าจะดีเลยนะครับก็คือการ พันด้วย ทิชชู่หน่อยหนึ่งเพราะว่าเมื่อทิชชู่เนี่ยมันโดนพวกกาวตาช้างเนี่ย มันจะติดสนิทดีมากเลยนะครับมันจะเป็นเหมือนแบบซีเมนต์เลยนะฮะ ทีนี้เราก็เอาออก ทีนี้ เราก็มาหยอดเพิ่ม ต้องบอกไว้ก่อนว่า พวกนี้มันก็คืองานซ่อมนะฮะการที่มันจะกลับไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะฮะก็อาจจะยากหน่อยนะครับ อ่ะโอเคทีนี้ เดี๋ยว รอสักพักหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเสริมนะครับกาวลงไปในจุดประกบตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะรอมันแห้งแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับ นี่ก็คืองานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สามารถนะครับเชื่อมนะครับในจุดที่มันหักได้นะครับ ด้วยการเสริมลวดนะครับ แล้วก็ติดกาวลงไปนะครับ ตรงนี้ผมมีเพิ่มเติมโดยการอย่างที่บอกผม เเพิ่มทิชชู่นะครับ แล้วก็หยดกาวตาช้างนะครับ มันจะมีความแข็งมากขึ้นนะครับ คือตอนนี้แข็งเลย นะครับ ก็ถือว่าเป็น ทางหนึ่งนะฮะในการแก้ไขงานนะครับ โดยที่เอาตัวของ First Grade ตัวนี้นะครับ มาเป็นตัวทดลองนะครับ ในการเสริมลวดเหล็กลงไปนะครับ ถ้าชิ้นงานของเราเกิดหักขึ้นมานะครับ เพื่อนๆหลายๆคนสามารถ ประยุกต์ได้นะครับ ว่าจะใช้อย่างอื่นนะครับ แล้วก็มันมีทางแก้อีกหลายทางมากนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างเช่น ถ้า ไม่เสียดายอะไรนะครับ ก็ซื้อใหม่ นะครับ หรือซื้อเป็นงานจีนนะครับ แล้วก็นำ part อะไหล่นั้นน่ะมาใช้ชดเชยกันได้นะครับ หรือถ้าไม่มีอะไรเลยนะฮะก็ใช้ตามที่บอกไปก็คือเป็นเป็นลวดเป็นกาวนะครับ แล้วก็เจาะรูลงไปนะครับ มันก็จะเป็นงานที่เราสามารถซ่อมแซมได้นะครับ แล้วก็เอามาตั้งโชว์ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่า งานที่ผ่านการซ่อมแซมแล้วเนี่ยยังไงมันก็คือ งานที่เคยเสียมาก่อนชำรุดมาก่อนนะครับ ก็เป็นเพียงแค่ยืดอายุ ของของเล่นนั้นนะครับ ให้อยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์เหมือนของใหม่นะครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เจาะรูฝังแกนเหล็กนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะและยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในเกือบทุกๆวันเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไร ต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม